สวัสดีครับวันนี้ให้เห็น รถเมล์นครศรีปากพนังนะครับ เป็นรถประจำทางที่สัญจรระหว่างอำเภอปากพนัง ไปสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ นี่คือย้อนความหลังกันสำหรับคนที่เคยใช้บริการรถโดยสารซึ่ง มีเสน่ห์นะครับ เพราะว่า รถเมล์ปากพนังนี้ราคาถูก แล้วก็ขับแบบ slow life นะครับ นี่คือบรรยากาศเพื่อจะย้อนความหลังให้ แต่ละคนได้เห็นกันเหมือนผมเองนี่เวลาเดินทางไปตัวเมืองนครศรีธรรมราช ก็อาศัยโดยสารรถเมล์เนี่ยนะครับ สายนครศรีปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็ รอผู้โดยสารอยู่นะครับ รอผู้โดยสารอยู่อ่า นี่มีขึ้นมาหนึ่งคนแล้ว คุณ คุณนาหนังรถเมล์คุณนาไปนครนะครับ นะครับ ไปนครนะครับ
ไป ไปลงบางจาก
อ๋อซึ่งตอนนี้ถ้าไปนครราคารถกี่บาทแล้วอะครับ
ยี่หกบาท
ยี่หกบาทนะครับโอเค เดินทางปลอดภัยนะครับ อ่า ไปลงบางจากบางจากกี่บาทแล้วครับ สิบสองบาทนะอ่านี่ครับ รถเมล์สาย ครับผม <laughs> มาจากนครครับ อืมอยู่ปากนั่งนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ปากนั่งหลายปีแล้ว โอเค นี่คือบรรยากาศ รถเมล์นครศรีปากพนังนะครับมาเห็นบรรยากาศกัน อืมยี่สิบหกบาทนะครับ ลงแล้วครับ โอเค นี่ครับ นครศรีปากพนัง บ๊ายบายสวัสดีครับ